ค้างสไลด์ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านบีบีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พามารับชมปืนสั้นอัดแก๊สอีกแล้วนะครับผม วันนี้พามารับชมงาน WE ครับ รุ่นนี้เป็น Hi-Capa 5.1 T-REX สไลด์สีเงินครับ รวมถึงท่อนอกด้วยนะ ก็มีสีเงินเหมือนกันเลย ตัวนี้ผมว่าจะเข้ากับตัวปืนมากนะครับ และหน้ายาวนี่บอกได้เลยว่ายิงแม่นมากๆครับสำหรับข้อมูลตัวปืนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Blowback มีแรงถีบแรง recoil หนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าสไลด์เขาทำมาจากโลหะขึ้นรูป CNC นั่นเองครับ มี marking จากโรงงานมาเลยนั่นเอง อย่างนี้ครับ marking ตรงนี้ รวมถึงท่อนอกนะครับ ท่อนอกก็จะเป็นสีเงิน มี marking มาให้เหมือนกันนะครับสำหรับท่อนอกเป็น WET นะ สวยงามครับ รวมถึงสุดหน้าสุดหลังเป็นแบบไฟเบอร์ออปติกเรืองแสงสามารถยิงกลางคืนได้นั่นเองครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้บ่อแม็กตรงนี้จะเป็นสีเงิน ผมว่าสวยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลยนั่นเอง ตัวนี้เป็น magazine ครับ ผมขออนุญาตถอดให้รับชมก่อนเลย magazine ตัวนี้นะครับบรรจุได้ 30บวก1บวก1คือในรังเพลิงเนี่ย1นัดนะครับ เป็น 31 นัดนั่นเอง magazine เนี่ยถือว่าบรรจุกระสุนได้เยอะมากนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับเขาจะเอาไปต่อยอดกันนะ จะเอาไปแบบสายลมอะครับ HPA ที่กำลังดังๆ ตอนนี้นั่นเองครับ ความแรงตัวนี้จากโรงงานเลยนะครับ ด้วยแก๊สแรงวัดอยู่ที่ประมาณ 350 fps กระสุนขนาด 0.20 กรัมนะครับ เดี๋ยวบอยจะมายิง test ให้รับชมสำหรับปืน Hi-Capa 5.1 ตัวนี้นั่นเอง hop-up นะครับ ปรับได้ภายใน เดี๋ยวจะให้ดูพร้อมกันนะว่ามีตัวปรับตรงไหนนะครับสไลด์เป็นโลหะ body เป็นโพลิเมอร์ อันนี้จะเป็นปกติมาตรฐานของ WE อยู่แล้วนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 1,100 กรัม ไม่ได้หนักมากเลยนะ แล้วก็ความยาวโดยรวม 130 มิลลิเมตรก็ประมาณ 22 เซนติเมตรครับ โดยประมาณ โดยส่วนตัวผมว่าปืนรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์หลายๆ คนได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับสำหรับปืน Hi-Capa เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่งไกกันนิดหนึ่งครับ อันนี้คือ safe ไว้นะครับ ปลด safe ลงนะครับ นี่ครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะ ตำแหน่งไกลหนืดนิดหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้กดลากออกเลย นี่ครับ ตัวปืนมี safe ทั้งหมด2ฝั่งนะครับนี่ซ้ายและขวาเลย ตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งคือสามารถใช้ได้กับคนมือซ้ายและมือขวาหมายถึงถนัดเนาะซ้ายและขวาได้เลย นี่ครับบ่อแม็กใหญ่มากบ่อแม็กที่เขาทำมาใหญ่เนี่ยเพราะว่าเวลาเราใส่บรรจุแมกกาซีนเข้าไปเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันจะตรงรูง่ายกว่า นะครับนี่สวยเลย ปลดแม็กมีฝั่งเดียวนะครับนี่ แบบนี้ ตุดแม็กเราจะเติมแก๊สตรงนี้นี่ครับเป็นวาล์วเติม นี่เป็นยาง O-ring ดำนะครับ ภายในเป็น WE จะใช้ด้วยกันได้แทบทั้งหมดเลยนะครับและอะไหล่หาง่ายนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้ นี่ ลองยิงข้างซ้ายดูก็ได้ครับ โอเคอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองอีกทีครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับไกปืนถือว่าหนืดใช้ได้ครับ มี safe ให้เราสองฝั่ง safe อย่างไรนะครับนี่เดี๋ยวทำให้รับชมเลย safe นะครับนี่ขั้นตอนที่1นะครับ safe เลย อันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ จะมี2แบบ 2แบบในที่นี้คือเป็น safety มาจากโรงงานเลยนะเราไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรเลยนะครับถึงเราขึ้น safe อย่างนี้นะครับปืนไม่สามารถสไลด์ได้เหมือนตอนแรกที่ผมทำนะนี่คือ safe ดีมากนะครับไม่สามารถลั่นไกได้ด้วยถึงเราจะกดหลังอ่อนนะครับก็ยิงไม่ได้นะนี่ครับ ต่อมาครับ safe อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้ครับหลังอ่อนถ้าเราไม่กดยิงไม่ได้นะครับอันนี้คือระบบ safety จากโรงงานเลยที่เขาให้มาเราต้องกดก่อน1ครั้งแล้วยิง อย่างนี้ได้นะครับ ลองอีกทีครับนี่ครับ นี่ การ grip ผมว่าถนัดมือนะว่าดีมากนะครับ ไม่ได้อึดอัด และไม่ได้ใหญ่เกินไปน้ำหนักกำลังดีด้วยนะสุดหน้าสุดหลังเล็งง่ายครับเป็นแบบไฟเบอร์ออปติก เรืองแสง เหมาะนะครับสวยงาม เดี๋ยวผมขออนุญาตยิงแบบแก๊สเปล่าๆให้รับชมก่อนนะก่อนจะไปยิงมาเดี๋ยวเราดูภายในกันเล็กน้อยครับวิธีการนะครับเหมือนเดิมครับนี่ ดันเจ้าตัวสลักตัวนี้ออกนะครับ ปรับตำแหน่งให้ตรงจุดนะไม่งั้นจะถอดไม่ได้นะครับแล้วก็นิ้วเนี่ยออกดึงออก แค่นี้นะครับอันนี้เป็นด้านในเจ้าตัวสไลด์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นด้านในตัวโพลิเมอร์ตัวจับนั่นเองครับ น้ำหนักดีมากครับไม่ได้หนักมาก ส่วนวิธีการปรับ hop นะครับนี่จะมีตัวสีดำๆตรงนี้นะครับให้เราปรับนั่นเองหมุนขึ้นหมุนลงนะครับเพื่อปรับวิถีกระสุนให้สูงหรือต่ำแค่นั้นเองครับ สวยนะครับวิธีการถอดก็ตรงนี้เลยดันออกได้เลยแต่ผมขออนุญาตไม่ถอดนะคลิปนี้เราจะไปไวหน่อยนั่นเอง วิธีการประกอบคืนนะครับเหมือนเดิมเลยใส่เข้ามาในสไลด์ นี่ครับดันมาให้อยู่ตำแหน่งนี่ครับเขาจะมีตำแหน่งของเขานี่นะ หลังจากนั้นนะครับเอาสลักมาใส่ ให้ตรงนะครับแล้วก็กดลงไปเลย แล้วก็ปล่อยครับ นี่ประมาณนี้ครับเรียบร้อย มาใส่แมกกาซีนลองยิง test เสียงเปล่าให้รับชมหน่อยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ Hi-Capa เข้าล็อกเขาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ลองยิงครับ ผมขออนุญาตกดตัวค้างสไลด์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเติมแก๊สไปนิดเดียวนะครับ นี่ลักษณะแก๊สหมดก็จะประมาณนี้ อันนี้คือแก๊สหมดเลยนะครับไม่มีในแมกกาซีนเลย สไลด์จะไม่ค้างนะครับแต่ว่ามีแก๊สเนี่ยสไลด์จะค้างปกติเลย ผมจะเติมแก๊สให้ดูก็เลยยิงให้แก๊สหมดก่อน มาเติมแก๊สกันสักหน่อยครับอันนี้ขออนุญาตเปิดขวดก่อนเลย วิธีการเติมนะครับอันนี้จะประมาณ10วินะครับถึง15วิเพราะว่าแม็กใหญ่ เนี่ยเขย่าแก๊สก่อนนะครับเอาลงแบบนี้นะ90องศาแบบนี้นะครับแก๊สจะได้ลงในแมกกาซีนเต็มร้อยเลยนั่นเองครับ ผมขอเติมไว้ test ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมายิง test พร้อมกันเลยต่อมานะครับวิธีการบรรจุกระสุนนี่ครับดึงตัวสปริง ที่ดันกระสุนนะครับลงมา นี่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีช่องเว้นไว้ให้เราแบบนี้เอาไว้เติมกระสุนนั่นเองครับ เวลาเราเติมเนาะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเติมใส่แล้วก็เอียงแมกกาซีนไปครับอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าอ่านกล้องเนาะ ประมาณนี้ก่อนละกันครับอันนี้คือยังเรียงไม่ดีแต่ว่าดีหรือไม่ดีสามารถยิงได้ไหมได้นะครับไม่ได้มีผลอะไรเลย สามารถยิงได้ปกตินะครับ อันนี้เรียงเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับ มายิง test กันครับ บรรจุแมกกาซีนครับ นี่นะครับเราจะพร้อมยิงแล้วแต่อันนี้ safe อยู่ เริ่มยิงได้ครับ นี่ครับลูกหมดสไลด์ค้าง นี่ อันนี้คือมาตรฐานจากปืนเลยนะครับเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยความเร็วกระสุนสูงสุดอยู่ที่349นะครับ ระดับต่ำสุด330และกลางอยู่ที่338กระบอกนี้ถือว่ายิงดีนะครับไม่เร็วเลยใช้ได้นะครับเยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวลองมายิงตอนมีแก๊สแต่ไม่มีกระสุนนะครับนี่ ลองมายิงดูอันนี้คือสไลด์จะค้างปกติฮะตัวนี้สามารถยิงได้เลยครับ นี่ ประมาณนี้ครับโอ้โหแรงนะครับแรงเยอะ นี่ ลองยิงข้างซ้ายดูบ้างครับ หนักพอสมควรนะครับ แต่ข้างซ้ายก็ต้องใช้นิ้วชี้อย่างนี้นะ <laughs> เรียบร้อยครับ ถอดแมกกาซีนนะครับ เคลียร์กระสุน นี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิววันนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบพระคุณครับ